เรากำลังอยู่ที่หมู่บ้านน้ำเค็มอำเภอ Takuapa จังหวัด Phang Nga นะครับ ผมจะพาไปท่องเที่ยวบริเวณที่เป็นหัวมุมนี้เลยนะครับ นั่นคือสวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็ม ตามไปดูกันเลยครับว่าที่นี่มีดีอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มนะครับ เขาจะมี สิ่งที่เป็นสถาปัตยกรรม landscape นะครับ ขนาดใหญ่เลยนี่เป็นบรรดาเป็นลักษณะคล้ายๆคลื่น คลื่นดำทะมึนครับคลื่นยักษ์ดำทะมึน ซัดมา และฝั่งนี้ก็เป็นรายชื่อของผู้ที่สูญเสียนะครับ ผู้ที่จากไป เราลองไปดูกันนะครับคอนเซปต์เขาดีมากเลย ทางก็จะเป็นทางลาดลงไปเรื่อยๆนะครับ ทางขวามือก็จะเป็นรายชื่อของบุคคล เป็นทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะครับ จะมีคลื่นขนาดมหึมาเป็นคลื่นดำนะครับ และมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าทางมันลาดลงนะ จากนั้นเมื่อเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนลักษณะว่าเรา ถ้ามองไปทางซ้ายมือก็จะเห็นเป็นเรือนะครับ ก็คือประหนึ่งว่าเรากำลังอยู่ อยู่ใต้น้ำแล้วเรียบร้อย เราจะเห็นแบบนี้ช่องแบบนี้ที่เขาทำคอนเซ็ปต์ไว้ นะ ก็คือเราอยู่ในน้ำนั่นเอง เรากำลังอยู่ในน้ำเห็นเรือ แต่พอเราขึ้นบันไดหรือว่าขึ้นทางลาดขึ้นไป ก็จะเจอสิ่งที่เป็น ความหมายสำคัญนะครับ ของชาวพุทธ เหมือนประมาณว่าขึ้นสู่สวงสวรรค์เลยนะครับ ก็คือเจอพระพุทธรูป ทันทีเลย
ถัดจากพระพุทธรูปไปนะครับ ก็มีอนุสาวรีย์ของท่านนายพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ผู้ได้รับสมัญชายานามว่าองค์บิดาแห่งทหารเรือไทย
บริเวณด้านหลังก็เป็นชายหาดที่มันยื่นออกมานะครับ เรียกว่าชายหาดเคลื่อนที่ของหมู่บ้านน้ำเค็มนะครับ ก็ ลุกล้ำเข้ามาถึงเป็นหลายไร่เลยนะครับ เยอะแยะเลย แล้วก็มีปัญหาอยู่ณปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับเรื่องสันดอนทรายที่มันเกยตื้นขึ้นมา จนเรือเนี่ยติดสันดอนทรายเลย หาดทรายที่ยื่นออกไปนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยประภาคารตรงนี้เนี่ยเป็นประภาคารที่มีน้ำเต็มเลยนะครับ แต่ตอนนี้ทรายมันขึ้นมาถึงขนาดนี้เลย เป็นการเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติจริงๆ
ใช่ครับเป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์มากเลยที่ทรายมายื่นออกไปแบบเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากเลยนะครับผมเคยได้เฝ้าติดตามเพื่อจะทำคลิปสังเกตดูการเคลื่อนตัวของชายหาดแห่งนี้นะครับสามารถตามไปดูคลิปที่ผมทำไว้ใน YouTube ได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นอาคารนิทรรศการการก่อสร้างสถานที่แห่งนี้นะครับ ข้างในก็มี รูปภาพเกี่ยวกับเรื่องประวัติ ที่เกิดขึ้นของสึนามิในบ้านน้ำเค็มนะครับ
ด้านในที่เห็นนะครับก็จะเป็นโมเดลจำลองนะครับของสถานที่แห่งนี้ มีรูปถ่าย สึนามิคลื่นสึนามิที่ถาโถมเข้ามานะครับในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีรูปของการดำเนินงานก่อสร้างของกองทัพบก ร่วมกับภาคส่วนต่างๆนะครับ ทั้งต่างประเทศและในประเทศ มาช่วยกัน ซ่อมแซมปรับปรุง รวมถึงกระทั่งการพัฒนาหมู่บ้านให้กลับมาเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ มีภาพของความเสียหายที่เกิดขึ้นของหมู่บ้านน้ำเค็ม ถัดมาก็เป็นบอร์ด องค์ความรู้นะครับของการเกิดขึ้นยักษ์สึนามิ รวมถึงวิธีการ ป้องกันภัย ป้ายสัญลักษณ์ของการหนีภัยนะครับ มีภาพความเสียหายอีกภาพหนึ่งของ ในบรรยากาศหมู่บ้านน้ำเค็มนะครับ ก็มีความเสียหายมีจำนวนมากเลย รวมถึงกระทั่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ความเสียหายของบริเวณใกล้ๆที่เป็นเขาหลัก ถัดมาก็จะเป็นเรื่องรูปภาพของการก่อสร้างสวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มแห่งนี้นะครับ มีรายชื่อของผู้ที่คุมการก่อสร้าง แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนเลยนะครับ สุดท้ายก็เป็นอนุสาวรีย์ขนาดย่อนะครับของท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ออกมาด้านนอกก็เป็นลานออกกำลังกายอเนกประสงค์หรือจัดพิธีต่างๆนะครับ นอกจากนั้นยังมีมุมพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลย มีบริเวณออกกำลังกาย หรือว่านั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะครับ มีบริเวณที่อาบน้ำจืดสำหรับผู้ที่เล่นน้ำทะเลมาแล้วก็มาล้างตัวที่นี่ได้นะครับ ถัดจากสวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มก็มีบริเวณท่าเรือนะครับ ซึ่งตรงนี้สวยงามมากและเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านและนักท่องเที่ยว มีฉากที่สวยงามมากเลยครับ และขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่หมู่บ้านน้ำเค็มและสวนอนุสรณ์แห่งนี้ได้เลยนะครับ ผมจะดีใจมากเลยนะครับ ที่ทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือว่ากดติดตาม Subscribe ใน YouTube ช่องม่วนหมานนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ